สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงมาชมหาดบุ่งสะพังเด้อค่ะ หาดบุ่งสะพังอยู่บ้านปากน้ำบุ่งสะพังจังหวัดอุบลราชธานี มหัศจรรย์แม่มูลกลางลำน้ำมูลหาดทรายผุดในเดือนเมษาเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ ความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นหาดบุ่งสะพัง บ้านปากน้ำอุบลราชธานี หาดบุ่งสะพังมรดกทางธรรมชาติที่มนุษย์ไม่อาจสร้างขึ้นได้ทุกๆหน้าร้อน ประมาณเดือนเมษาของทุกๆปี จะมีหาดทรายผุดขึ้นกลางลำน้ำมูลทุกๆปี หาดบุ่งสะพังเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชน เพราะว่าวิสัยทัศน์บรรยากาศแถวนั้น เป็นการพัฒนาของพระมงคลธรรมวัฒน์หรือบุญจันทร์ ในอดีตเริ่มมาจากการที่ท่านได้นำพระภิกษุสามเณรในการปกครองของท่านไปขนทรายที่หาดบุ่งสะพัง ขึ้นมาทำการก่อสร้างเสนาสนะภายในวัดปากน้ำและวัดใกล้เคียงต่อมาเมื่อหาดบุ่งสะพังเป็นที่เล่าขานถึงความสวยงามของประชาชนทั่วไป และจังหวัดใกล้เคียง พระมงคลธรรมวัฒน์เป็นพระเถระที่มีอารมณ์แจ่มใส สุภาพอ่อนโยนใจคอกว้างขวาง ท่านก็เลยมีแนวคิดในการพัฒนาชุมชนให้มีความเจริญขึ้น โดยได้นำชาวบ้านตัดถนนจากหมู่บ้านลงสู่แม่น้ำมูล พร้อมกับสร้างศาลาอเนกประสงค์ขึ้นหลังหนึ่งที่หาดทรายริมฝั่งแม่น้ำมูล ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหาดบุ่งสะพัง หาดบุ่งสะพังได้มีการพัฒนาให้มีความสวยงามขึ้นเรื่อยๆ ได้มีการจัดกิจกรรมในเทศกาลเกี่ยวกับวันสำคัญเช่นลอยกระทง และก่อเจดีย์ทรายในเทศกาลสงกรานต์ จนปัจจุบันหาดบุ่งสะพังเปรียบเสมือนพัทยากลางลำน้ำมูล มีหาดทรายสวยงามส่องประกายวาวริบระยับยามเมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ จนในปัจจุบันหาดบุ่งสะพังเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดอุบล ใกล้เมืองอีกแห่งหนึ่งที่ประชาชนนักท่องเที่ยวมักจะไปนั่งเล่น มีร้านอาหารเป็นแพริมน้ำมูลให้ได้นั่งรับประทานอาหารกินลมชมวิวอย่างสวยงาม จนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ ปัจจุบันหาดบุ่งสะพังจะมีกิจกรรมงานประจำปีทุกๆปี คู่กับงานประเพณีแห่หลวงพ่อเงินเจ็ดร้อยปีนั่นก็คือ มหาสงกรานต์หาดบุ่งสะพัง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เมษายนของทุกๆปีด้วยจ้า